เอาล่ะมาพูดถึงประเด็นแรกของเราในวันนี้ดีกว่านะคะ ประเด็นแรกของเราในวันนี้ไหนๆก็ใกล้เข้าช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะพี่พุทธ
ครับ
กรุงเทพโพลค่ะเขาก็เลยทำการสำรวจว่าดาราคนไหนที่คนไทยอยากเล่นน้ำด้วยมากที่สุด
โอ้ถามเอ๋ยก่อนดีกว่าว่าเอ๋ยอยากเล่นกับใครบ้าง
ค่ะ โอ้ยตอนนี้เนี่ยถ้าเอาแบบว่าตามกระแสเลยต้องผู้ชายคนนี้เท่านั้นค่ะมาริโอเมาเลอร์ค่ะ
อ๋อเอาที่มันเป็นไปได้หน่อยสิ
อ๋อเป็นไปได้เหรองั้นเอาพี่พุทธแล้วกันค่ะอยู่ข้างๆเลยก็อยากเล่นน้ำกับพี่พุทธแล้วกัน
แซวเล่นแซวเล่นเล่นกับมาริโอก็เป็นไปได้พี่พูดเล่นเฉยๆ
ค่ะแหม
นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาขยายพร้อมๆกันนะครับว่าดาราในดวงใจของคุณผู้ชมจะมีท่านไหนบ้างที่ติดโผครับเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
กรุงเทพโพลโดยศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพได้สำรวจความคิดเห็นเรื่องคนกรุงกับเทศกาลสงกรานต์ 2558 โดยเก็บข้อมูลจากประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน 1,195 คนพบว่านักแสดงหรือว่านักร้องฝ่ายชายที่อยากเล่นสาดน้ำสงกรานต์ด้วยมากที่สุดอันดับแรกคือณเดชน์ คูกิมิยะร้อยละ 12.5 อันดับรองลงมาคือธงชัยแม็กอินไตร้อยละ 8.7 และมาริโอมาเรอร์ร้อยละ 2.6 ค่ะ ด้านนักแสดงหรือนักร้องฝ่ายหญิงที่อยากเล่นสาดน้ำสงกรานต์ด้วยมากที่สุดอันดับแรกคือพัชราภาชัยเชื้อร้อยละ 11.9 อันดับรองลงมาคืออุรัสยาสเปอร์บันร้อยละ 6.7 และอารยาเอฮาเกตร้อยละ 1.5 ด้านศูนย์สำรวจความเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องดาราอาวุโสที่ประชาชนอยากรดน้ำดำหัวมากที่สุดโดยสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศกระจายทุกระดับการศึกษาและอาชีพรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,252 หน่วยตัวอย่างเกี่ยวกับดาราอาวุโสที่ประชาชนอยากรดน้ำดำหัวมากที่สุดทำการสำรวจวันที่ 23-25 มีนาคม 2558 จากการสำรวจเมื่อถามถึงดารานักแสดงอาวุโสที่ประชาชนอยากรดน้ำดำหัวมากที่สุดพบว่าอันดับหนึ่งประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ 32.99 ระบุว่าอยากรดน้ำดำหัวสมบัติเมธินีรองลงมาอันดับ2ร้อยละ 16.77 ระบุว่าเป็นพิสมัยวิไลศักดิ์ ส่วนอันดับ3ร้อยละ 11.82 ระบุว่าเป็นรองเขามูลคดีอันดับ4ร้อยละ 6.47 ระบุว่าเป็นต้อยเศรษฐา อันดับ5ร้อยละ 4.95 ระบุว่าเป็นชายเมืองสิงห์และสรพงษ์ชาตรีในสัดส่วนที่เท่ากันอันดับ6ร้อยละ 4.87 ระบุว่าเป็นดวงดาวจารุจินดาอันดับ7ร้อยละ 3.12 ระบุว่าเป็นนิรุตสิริจัญญาอันดับ8ร้อยละ 3.04 ระบุว่าเป็นไพโรจน์ใจสิงห์อันดับ9ร้อยละ 2.88 ระบุว่าเป็นไพโรจน์สังวริบุตรและอันดับ10ร้อยละ 1.68 ระบุว่าเป็นเพชรราชวราชค่ะ
ก็เป็นไปตามคาดนะหลายๆตำแหน่งนะครับก็อย่างเช่นตำแหน่งดาราอาวุโสเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนนะฮะอาแอดสมบัตินี่คนแรกๆอยู่แล้วที่เราจะนึกถึงนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราสนุกสนานกับการรดน้ำกันเองแล้วเล่นปะแป้งกันแล้วเนี่ยก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าวัฒนธรรมไทยเราคืออะไรต้องไปขอพรผู้ใหญ่นะครับรดน้ำดำหัวด้วยถึงจะเป็นสิริมงคลครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า จริงๆวันสงกรานต์นี่ถือว่าเป็นวันครอบครัวนะคะแล้วก็ควรที่จะแบบว่ากลับไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้างถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ
อืม ครับ ใช่ครับ
เอาละค่ะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้ากลับมาค่ะเรามีอีกสกู๊ปหนึ่งซึ่งสกู๊ปนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเป็นข่าวดีหรือว่าข่าวเศร้าดี
อ้าว
จะเป็นยังไงอดใจรอสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ